สวัสดีครับพี่น้องครับมาเฮ็ดสนูนะครับผม ใบขวดโฟม คันไม้นะครับใบไม้เลย ร้อยยี่สิบเก้าเซนครับ กระเสียวติดกับ ว่าวสองห้องร้อยห้าสิบเซนครับ เฮ็ดหัวนะครับหัวจากเชือกเนี่ยพี่น้องมันบ่มีนะ หัวจากเชือก หัวเสือกพี่น้องหัวเชือก มาชมกันว่าสีดังบ่นะครับผม เป็นใบขวดโฟมนะครับผมโฟมล้างหน้า ของเกาหลีนะครับ ขั้นอยากอ่อนนะ เฮ็ดทุกอย่างบ่แม่นว่าเปิด สันไหลมาว่าเศร้า นี่นะครับพี่น้องน่าไปชมกันสีดังบ่นะครับ มาพี่น้องมาชมกันสีดังบ่นะ ร้อยยี่สิบเก้าเซน โอ้รถแล่น ตอนบ่ทดสอบคือบ่แล่น <laughs> รถแล่นหลายเพิ่นพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับบ่ฮู้ว่าได้ยินชัดบ่ เนี่ย ร้อย ยี่สิบเก้าเซนนะครับสิติดใส่ครับ ว่าวสองห้องร้อยห้าสิบเซนแล้วก็ว่าวควาย ร้อยห้าสิบเซนนะครับผม น่าจะได้อยู่ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม